หลังจากที่ทางไฮลอร์ดทูรักนะครับผมได้ทำการจับตัวเอเกรนมาแล้วพวกเขานะผมก็ได้ทำการมอบเอเกรนให้แก่ทางคนที่มีชื่อว่าเลนนาซึ่งจะให้ทางเรนนาผมกลายเป็นซุดดำของทางเอเกรนนั่นเองหรือก็คือนะครับผมเป็นเจ้านายผู้ใช้งานเอเกรนนั่นเองโดยจะให้ทางเอเกรนผมเป็นดามาเนะของเธอซึ่งดามาเนะผมก็คือเหล่าผู้ใช้เวทนะผมที่ได้โดนสวมปลอกคอเข้าไปและจะได้กลายเป็นทาสของทางซูดดำนั่นเองซึ่งทางเอเกรนนะผมก็พยายามที่จะทำการทำร้ายเลนนาแต่ก็ปรากฏว่านะครับผมทางดามาเนะนั้นจะไม่สามารถทำร้ายทางซูดดำได้ทำให้เอเกรนผลเจ็บปวดไปอย่างมากในขณะที่เธอนั้นกำลังจะทำร้ายเลนนาตัดภาพมาที่พี่แลนของเรานะครับผมพี่แลนในตอนนี้ได้ถูกล่ามโซ่ไว้เผชิญหน้ากับทางลานเฟียในความฝันซึ่งทางพี่แลนนะผมก็ได้ถามกับทางลานเฟียไปว่าทำไมเธอนั้นถึงได้หลอกเขาแต่ทางลานเฟียนะผมก็พยายามกดดันนะผมให้พี่แลนนั้นทำการเกลียดมอเรนแต่พี่แลนนะผมดูเหมือนจะไม่เล่นด้วยนะครับผมก็ได้ถามกับทางลานเฟียไปว่าตอนนี้อิชมาเอลนั้นอยู่ไหนซึ่งก็ปรากฏว่าทางลานเฟียนะผมก็ได้บอกกับทางพี่แรนไปว่าถ้าเกิดอยากรู้แล้วก็ให้เขานั่นนะทำการที่มอเรนไปซะหลังจากนั้นเองครับผมพี่แรนก็ได้ตื่นจากความฝันพี่แรนนะครับผมได้เชื่อคำพูดของทางลานเฟียจริงๆแม้ว่ามอเรนนะครับผมจะพยายามห้ามแล้วว่าไม่ให้พี่แรนนั่นไปคนเดียวเพราะว่าลานเฟียนนั่นก็คือผู้ล่าแสงเป็นสมุนของเจ้าอนันตการแต่ทางพี่แรนนะผมก็ยืนยันที่จะจากไปอยู่ดีตัดภาพมาที่พวกไนนีฟนะครับผมซึ่งตอนนี้ทางไนนีฟเอเลนนะครับผมก็กำลังพูดคุยกับทางรีมาอาจารย์เหลืองนั่นเองซึ่งไนนีฟผมก็ได้ทำการเปิดเผยต่อเธอว่าทางอีอาร์ดินนั่นได้กลายเป็นอาจารย์ดำแล้วซึ่งจะเป็นภัยต่อเราพี่น้องหอคอยขาวตัดภาพมาที่พวกของโรอัลนะครับผมซึ่งตอนนี้ครับผมทางโรอัลนะกำลังสร้างความบันเทิงให้แก่ทางเลดี้ซูโรสและหลังจากสร้างความบันเทิงเสร็จนี่ครับผมทางโรอัลนะผมก็ได้รู้ข้อมูลจากทางนักดาบอิงทานะครับผมว่าตอนนี้แตรแห่งวาเลียนั้นได้ถูกเก็บไว้ในห้องสะสมของทางทูรักโดยที่ตอนนี้นั้นไม่มีใครเฝ้าและทางโรอัลแล้วผมจะได้รู้จากทางอิงทาไปว่าตอนนี้นั่นนะทางเอเกรนนั้นได้โดนขังเอาไว้แต่ทางโรอัลนะผมก็ได้บอกไปว่าเอเกรนนั้นจะสามารถทนได้จนกว่าความช่วยเหลือนั้นจะมาตัดภาพมาที่ทางอีรานดินนะครับผมตอนนี้ทางอีรานดินนั้นกำลังดูแลลูกชายของเธอแล้วก็ปรากฏว่าทางลานเฟียนะผมก็ได้เข้ามาหาทางอีรานดินซึ่งลานเฟียนะผมก็พยายามที่ทำการปลดพันธะนะผมของทางอีรานดินโดยการทำการสังหารลูกชายของเธอแม้ว่าอีรานดินนั้นจะร้องขอแล้วก็ตามตัดภาพมาที่ทางมินนะครับผมซึ่งมินนะผมก็เป็นผู้หญิงที่สามารถเห็นอนาคตได้ซึ่งตอนนี้เธอนั้นกำลังอยู่กับทางแมทโคทันซึ่งในจังหวะที่แมทออกไปข้างนอกนี่เองครับผมทางอิชมาเอลนั้นก็ได้มาหาทางมินและบอกไปว่าเขานั้นต้องการให้มินพาแมทนั้นไปพบกับแรนและเขานั้นสัญญาว่าจะทำการแก้คำสาปให้แก่ทางเธอเองซึ่งมินนะผมก็เข้าใจและก็ไม่มีทางเลือกอื่นและชาก็จะตัดมาที่ทางพี่ลามบรรดาโกลันนะครับผมที่เขานั้นผมพยายามหลบหนีจากทางไอเซไดอารันนาและก็ทางผู้พิทักษ์ของเธอแต่รู้สึกเหมือนกับว่าแผนพยายามหนีของพี่ลานะผมจะไม่สำเร็จนะเพราะว่าเขานั้นได้ถูกจับได้ซึ่งทางอารันนานะผมก็บังคับให้ทางพี่รานนั้นได้บอกความจริงออกมาว่าเป็นอย่างไรซึ่งทางพี่รานนะผมก็ได้เปิดเผยไปว่าเขานั้นต้องการไปพบกับทางอามิลินชิวอนและได้บอกไปว่าพวกเรานั้นได้เจอมังกรจุติแล้วภาพมาที่พี่แรนนะผมที่ตอนนี้นั้นได้อยู่ในความฝัน ก็ปรากฏว่าความฝันของพี่แรนนะผมทางอิชมาเอลนั้นก็ได้มาหาพี่แรนแต่ทางอิชมาเอลนะผมยังไม่ได้ทำการพูดอะไรเลยครับผมก็ปรากฏว่าทางลานเฟียนะก็ได้ทำการผลักอิชมาเอลนั้นออกไปเลยเพราะว่าเธอนั้นไม่ต้องการให้ทางอิชมาเอลนั้นเข้ามายุ่งและเธอนะผมจะได้ทำการเสนอให้พี่แรนนะครับผมว่า พี่แรนนั้นน่ะอยากฝันเห็นถึงใครไหมและได้บอกไปว่าพี่แรนน่ะสามารถไว้ใจเธอได้ซึ่งทางแรนนะครับผมก็ได้บอกไปว่าเขาน่ะขอพบเอเกรนได้ไหมซึ่งก็ปรากฏว่าทางลานเฟียนะผมก็ได้ทำการฉายภาพของทางเอเกรนนะผมในความฝันของพี่แรนให้ดูเลยซึ่งก็ปรากฏว่าตอนนี้ครับผมทางเอเกรนก็ได้ถูกจองจำไม่เห็นเอเกรนนะผมได้โดนจองจำนี่เองพี่แรนนะผมได้สัญญากับทางลานเฟียไว้ว่าเขานั้นจะยอมทำทุกอย่างตามที่ทางลานเฟียนั้นสั่งขอให้ทางเขานั้นช่วยทางเอเกรนด้วยตัดภาพมาที่ทางพวกในนี้นะผมตอนนี้ทางลีมานะก็ขอให้ทางในนี้กับทางเอเลนนั้นไปพบกับทางชีวอนอามิรินเพื่อบอกเรื่องกับไอเซไดอีอานดินแต่ทั้งสองคนนั้นผมได้ปฏิเสธพวกเธอนั้นผมได้บอกไปว่าพวกเธอนั้นจะไม่ไปจนกว่าที่จะช่วยทางเอเกรนได้แล้วก็เป็นจังหวะเดียวกับที่ตอนนี้ผมทางพี่ลานมันดาโกลันนั้นก็ได้ถูกพาแล้วผมไปพบกับทางอามิรินชีวอนโดยที่ไม่คาดคิดซึ่งก็ทำให้ทางชีวอนนะผมตกใจเป็นอย่างมากต่อมานะครับผมพี่แลนนั้นก็ได้ไปพบกับทางโลเกนเพื่อที่จะขอคำตอบและผมเกี่ยวกับเรื่องวิธีการใช้พลังซึ่งทางโลเกนนะครับผมก็ได้แนะนำพี่แรนไปว่าให้พี่แรนนั้นทำการเลิกต่อต้านพลังเสียและทำการใช้มันแต่ว่าพี่แรนนะผมในตอนนี้ก็ยังบาดเจ็บทุกครั้งในขณะที่เขานั้นทำการควบคุมพลังหลังจากพบโลแกนเสร็จนี่เองครับผมพี่แรนก็ได้พบเจอกับแมทโคทันเพื่อนสนิทของเขานั่นเองทั้งสองคนนั้นผมจะได้พูดคุยกันพี่แรนนะผมจะได้เล่าเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาให้แก่ทางพี่แมทฟังหลังจากนั้นเองครับผมก็ตัดภาพมาที่พวกทางไนนีฟอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ทางไนนีฟเอเลนแล้วก็ทางลีมานั้นพวกเขานะผมกำลังวิจัยเกี่ยวกับทางดัมเนสอยู่นั่นเองโดยได้ปอกคอมานะผมพวกเขานะผมพยายามที่จะหาวิธีการในการปลดล็อกปลอกคอเพื่อที่ทำการช่วยทางเอเกรนและในขณะเดียวกันนะผมเหมือนกับว่าทางเอเกรนนั้นพยายามทำร้ายทางเลน่าที่เป็นซูทดำของเธอแต่ก็ดูเหมือนกับว่าการทำร้ายทางเลน่านี่เองผมจะทำให้ทางเอเกรนนั้นเจ็บตัวเองเพราะว่าทางเลน่านะผมทำการทุบตีเอเกรนนั้นจนสลบไปโดยหลังจากที่ทางพี่แรนกับทางพี่แมทได้คุยกันนะครับผมแมทกับแรนนะครับผมพวกเขานั้นก็ตกลงว่าจะไปที่เมืองฟาร์มเพื่อที่จะไปช่วยทางเอเกรนนั่นเองแต่ทางพี่แมทนะครับผมก็บอกไปว่าเขานั้นขอไปเตรียมตัวก่อนซึ่งทางแมทนะครับผมก็ได้กลับมาหาทางมินซึ่งทางแมทนะผมก็ได้เปิดเผยกับทางมินไปว่าเขานั้นจะไปที่เมืองฟาร์มพร้อมกับทางแรนแต่มินนะครับผมก็ได้เปิดเผยไปว่าแมทนั้นได้ถูกกำหนดให้ฆ่าแรนที่นั่นแต่ทางพี่แมทนะครับผมดูเหมือนกับว่าจะไม่เชื่อนะครับผมเขานั้นเอาแต่พูดว่าเขานั้นจะไม่ทำอย่างนั้นหรอกในขณะเดียวกันนี่เองครับผมหลังจากที่ทางอามิลินชีวอนนั้นได้รู้เรื่องราวครับผมอามิลินนะผมก็ได้ทำการเรียกพี่น้องหอคอยสีขาวแล้วผมรวมพลนะผมตีได้ปฏิการจับตัวทางมอเรนนั่นเองและไม่พอแค่นั้นครับผมทางพี่แรนที่ตอนนี้กำลังรอพี่แมทอยู่นั้นก็ปรากฏว่าพี่แรนยังไม่ไปถึงไหนเลยครับผมก็ได้ถูกทางลานบาดาโกลันกับทางอลันนานั้นมาทำการห้ามเขาเอาไว้แล้วก็ตัดภาพมาที่พวกนายนีฟอีกเช่นเคยนะครับผมตอนนี้พวกเธอนะผมก็พยายามที่จะทำการทดลองในการปลดปลอกคอนี้ครับผมออกมาให้จงได้และดูเหมือนกับว่าทางนายนี้นะผมจะทำการใช้พลังมากจนเกินไปครับผมเป็นการกระตุ้นอะไรบางอย่างในปลอกคอส่งผลนะผมให้เหล่าศัตรูนั้นรู้ตำแหน่งของพวกเขานั่นเองซึ่งทางลีมาและผู้พิทักษ์ของเธอเองนะผมก็ได้ทำการอาสานะผมที่จะถ่วงเวลาให้ทางในนี้กับทางเอเลนนั้นมาปลอกคอหนีไปซึ่งการต่อสู้ของทางลีมากับผู้พิทักษ์ของเธอกับเหล่าศัตรูนะผมดูเดือดเป็นอย่างมากสุดท้ายนะผมผู้พิทักษ์ของทางลีมานั้นก็ได้ตายลงและรวมไปถึงทางลีมานะผมก็ได้โดนจับใส่ปลอกคอไปด้วยอีกคนหนึ่งตัดภาพมาที่ทางเอเกรนนะครับผมเอเกรนนั้นต้องทนทุกข์ทรมานจากการไม่เชื่อฟังทางเลน่ามาอยู่นานและสุดท้ายนะครับผมทางเอเกรนนั้นก็ได้ทำการยอมเชื่อฟังทางเลน่าแต่หลังจากที่ทางเลน่านะผมได้ออกไปแล้วนี่เองก็ปรากฏว่าทางเอเกรนนั้นก็ได้กรีดร้องออกมาและฉากก็จะตัดไม้ประมาณ 20 ปีก่อนนะผมในสมัยที่ทางชีวอนนั้นยังไม่ได้เป็นอมิรินซึ่งทางชีวอนกับทางมอเรนนะผมก็ได้พบกับทางกิตาร่า ซึ่งเธอผมก็ทำนายอนาคตว่าจะได้มีมังกรเกิดใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้นมาแล้ว ให้พวกเธอนั้นทำการตามหาให้เจอและในช่วงเวลาปัจจุบันนี้เองครับผมชีวอนนั้นก็ขอให้มอเรนไปเข้าพบนางชีวอนนั้นผมก็ได้ถามมอเรนไปว่ามอเรนนั้นไร้พลังแล้วทำไมถึงไม่บอกเธอและทำไมถึงไม่รายงานกับเรื่องข้อมูลของมังกรเกิดใหม่ซึ่งทางชีวอนนั้นผมก็ได้บอกไปว่าเธอนั้นอาจจะสามารถแบ่งเบาภาระของมอเรนได้และไม่นานนะผมทางพี่แรนก็ได้ถูกเรียกตัวโดยทางชีวอนซึ่งทางพี่แรนนะผมก็หมายที่ทำการใช้พลังโชว์นั่นเองแต่ก็ปรากฏว่าทางชีวอนแล้วผมก็สามารถผนึกพลังของพี่แรนได้อย่างง่ายได้เธอนะผมได้บอกไปว่าแม้ว่าพี่แรนนั้นจะยังดูมีพลังแต่ว่าความรู้นั่นกลับเท่าเดิมมอเรนนั่นไม่ได้สอนอะไรเขาเลยอย่างนั้นเหรอและได้ประกาศได้เลยว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นไอเซไดคนไหนนั้นก็สามารถเอาชนะทางพี่แรนได้แล้วแต่ไม่เป็นไรไอเซไดนั้นจะทำการฝึกเจ้าเองแต่ว่าจะทำการกักขังเจ้าไว้ที่หอคอยสีขาวไม่ใช่เป็นไพ่ตายยามศึกสุดท้ายและขณะเดียวกันนะผมทางเลนน่าก็ได้พาเอเกรนนะมาแสดงพลังต่อหน้าเหล่าดามาเนทุกคนซึ่งทางเลน่าผมก็ได้ทำการเตือนเอเกรนไปว่าถ้าเกิดว่าเอเกรนนั้นทำให้เธอผิดหวังแล้วก็เธอนั้นจะทำการลงโทษอย่างสาสมและก็ดูเหมือนกับว่าเอเกรนนะผมจะไม่ทำให้ผิดหวังนะผมเธอนั้นได้แสดงพลังสุดน่าทึ่งออกมาตัดภาพมาที่ในนี้กับทางอีเลนนะครับพวกเขานะผมก็ได้บังเอิญไปเจอเข้ากับโรอัลซึ่งโรอัลนะผมก็ได้บอกว่าก่อนหน้านี้นะทางเพอรินนั้นสามารถหนีไปได้และปลอดภัยแล้วจากนั้นนะผมทางโรอัลก็ได้เล่าถึงสถานการณ์อันเลวร้ายของทางเอเกรนให้ฟังซึ่งทางในนี้นะผมก็ได้สัญญาไปว่าเธอนั้นต้องไปช่วยทางเอเกรนอย่างแน่นอนตัดภาพมาที่ลานเฟียนะครับผมลานเฟียนั้นได้ทำการลักพาตัวแมทโคทันเพื่อที่จะพาแมทโคทันนั้นไปหาอิชมาเอลที่เมืองฟานนั่นเองซึ่งเป็นเมืองเดียวกับผมกับที่ทางเอเกรนนั้นได้ถูกกักขังเอาไว้และไม่นานนะผมทางอิชมาเอลนั้นก็ได้มาพูดคุยกับแมทเพราะกับทำการชงชาแปลกๆแล้วผมให้แก่ทางแมทและได้บอกไปว่าแมทนั้นนะถ้าเกิดดื่มชานี้แล้วก็จะสามารถระลึกชาติได้ซึ่งต่อมานะผมแมทนั้นก็ได้ทำการดื่มชาจริงๆนะผมเขานั้นก็ได้เห็นตัวตนอีกตัวตนหนึ่งของเขาและเริ่มแสดงพฤติกรรมแปลกๆออกมาตัดภาพมาที่ทางเพอร์ลินกับทางอเวนด้านะผมพวกเขาทั้งสองคนนั้นกำลังเดินอยู่ในทะเลทรายซึ่งในขณะที่กำลังเดินอยู่นี่ผมทางเพอร์ลินนั้นสังเกตเห็นผู้หญิงคนหนึ่งและได้บอกกับทางอเวนด้าแต่ทางอเวนด้านะผมก็ได้บอกไว้ว่าเธอน่าจะเป็นเพื่อนซึ่งก็ปรากฏว่าเพื่อนของทางอเวนด้าผมมีถึง2คนเลยทีเดียวซึ่งเพื่อน2คนของทางอเวนด้าผมได้บอกถึงการตายของทางไอเอลที่ทางไอเอลแล้วผมได้ตายลงเพื่อที่จะปกป้องทางอเวนด้าอเวนด้าแล้วผมจะขอให้ทั้งสองคนนั้นลงโทษเธออย่างหนักซึ่งทางทั้งสองคนนะผมก็ได้ทำการกระทืบทางอเวนด้าตอนแรกทางเพอร์ลินนะผมก็จะไปห้ามนั่นเองแต่ทางอเวนด้าผมได้บอกไปว่านี่คือประเพณีตัดภาพมาที่ไอเซไดอีอานดินนะครับผมโดยที่ทางอีอานดินนั้นได้มาเยี่ยมทางอันเวร์น้องสาวของทางมอเรนแล้วก็ทางบัตเนสหลานของทางมอเรนนั่นเองซึ่งทางอีอานดินนะผมก็ได้มาตั้งนานแล้วก็ยังไม่ได้พูดจาอะไรเมื่อเห็นดังนั้นเองผมทางบัตเนสนั้นขอให้ทางแม่ของเขานั้นได้ออกไปก่อนและเขาจะพูดคุยเป็นการส่วนตัวกับทางอีอานดินเองแต่ว่าแม่นะครับผมก็ได้ทำการแอบฟังลูกชายของตัวเองนะผมว่าพูดคุยอะไรกันซึ่งทางอีอานดินนะผมก็ขอให้ทางบาทาเนสนั้นทำการสังหารโมเรนเสียถือว่านี่เป็นคำสั่งได้ดูเหมือนกับว่าทางบาทาเนสนะครับผมจะได้ทำตามคำสั่งของทางอีอานดินโดยสั่งให้ลูกน้องของเขานะผมไปทำการวางยามอเรนนั่นเองแต่ดูเหมือนว่าทางบาทาเนสนะผมจะได้ถูกซ้อนแผนโดยทางแม่ของตัวเองแม่แล้วผมได้ทำการกักขังบาทาเนสเอาไว้ซึ่งแม่อย่างทางอันแวร์นะผมก็ไม่เชื่อเลยว่าลูกชายของทางตัวเองนั้นจะได้ทำเรื่องเช่นนี้และเธอนั้นก็ได้ทำการแจ้งเรื่องนี้แก่ทางราชินีแล้วซึ่งก็สันนิษฐานได้เลยครับผมว่า ตอนนี้นะทางบาทาเดสนั้นจะได้อดเป็นราชาแล้วนั่นเองตัดภาพมาที่ทางพวกแรนนะครับผมตอนนี้แรนกับทางมอร์เรนได้ถูกขังเอาไว้ทำให้แรนนะผมไม่สามารถไปช่วยทางเอเกรนได้นั่นเองดังนั้นนะผมแรนนั้นจะได้ทำการเข้าสู่ความฝันนะผมเพื่อขอความช่วยเหลือจากทางลานเฟียขอให้ปลานเฟียนะพาเขาหนีหน่อยเขาน่าจะมุ่งหน้าไปที่ฟาร์มตัดภาพมาที่พี่ลานมันดาโกลันนะครับผมพี่ลานนั้นได้ไปพบกับทางโลแกนและถามถึงว่าทำไมทำมอร์เรนนั้นถึงไม่สามารถใช้พลังได้ซึ่งทางโลแกนนั้นผมก็ได้ยอมบอกไปว่ามอร์เรนนั้นยังสามารถใช้พลังได้อยู่แต่ว่ามีอะไรบางอย่างขัดขวางเอาไว้ตัดภาพมาที่ในนี้กับทางเอแลนนะครับผมซึ่งพวกเธอนะผมมาที่ทำการแอบเข้าสู่คุกเพื่อที่จะไปทำการชิงตัวของทางเอเกรนนั้นมาซึ่งพวกเธอนะผมก็ได้ทำการจับตัวนะครับผมทางซูทดำคนหนึ่งได้ทำการใส่ปลอกคอและขอให้ทางซูทดำคนนี้นะครับผมบอกเกี่ยวกับเรื่องคุกมาโดยละเอียดและหลังจากนั้นเองผมด้วยคำขอทางพี่แรนนี่เองผมทางลานเฟียนะผมจะได้ทำการโจมตีเมืองเพื่อจะเป็นการฉวยจังหวะแล้วผมให้เหล่าไอเซดานะไปทำการโจมตีเธอนั่นเองซึ่งจะทำให้การป้องกันพี่แรนนะครับผมอ่อนลงและในจังหวะนั้นเองครับผมทางไอเซดาเวรินนั้นก็ได้ทำการมาช่วยเหลือทางมอเรนและทางพี่แรนโดยเธอได้ผลในการหลอกไอเซดาและผมที่เป็นผู้คุมพี่แรนกับทางมอเรนนั้นว่าตอนนี้นะทางอามิลินนั้นได้เรียกตัวเธอไปทำการป้องกันเมืองหลังจากนั้นเองครับผมทางเวลินนั้นจะได้ทำการปลดคาถาผนึกพี่แรนนะครับผมและทางมอเรนกับพี่แรนก็ได้หลบหนีไปด้วยกันมอเรนนะครับผมได้มาสมทบกับทางลานมาดาโกลันโดยพวกเขานั้นผมวางแผนที่จะการหลบหนีไปยังเวเกตนั่นเองและจะให้เวเกตนี่นะเปิดประตูไปยังสถานที่ที่ต้องการและด้วยความช่วยเหลือจากทางไอเซไดเวลินและทางอลันนานะครับผมทางลานมาดาโกลันพี่แรนแล้วก็ทางมอเรนนั้นก็ได้มาถึงที่ประตูเวเกตได้สำเร็จโดยตอนแรกนะผมทางมอเรนนั้นหมายจะให้พี่แรนนั้นทำการเปิดประตูเวเกตแต่ทางลานมันดาโกลันนะครับผมก็ได้บอกไปว่าคนที่จะสามารถเปิดประตูได้นั้นก็คือทางมอเรนและบอกไปว่าทางมอเรนนั้นนะพลังนั้นนะไม่ได้หายไปแต่พลังนั้นนะได้ถูกผนึกเอาไว้ต่างหากและขอให้พี่แรนนั้นนะช่วยคลายปมที่ทำการผนึกพลังของทางมอเรนซึ่งทางแรนนะผมก็สามารถทำการคลายปมนั้นได้ทำให้มอเรนนั้นกลับมาใช้พลังได้อีกครั้งหนึ่งและเธอนั้นผมก็ทำการใช้พลังเปิดประตูเวเกตแต่ในจังหวะที่ทั้ง3คนนะผมที่จะเข้าประตูเวเกตไปนี่เองก็ปรากฏว่าทางอามิลินนะผมได้มาทำการหยุดพวกเขาเอาไว้แต่ในจังหวะที่ทางอามิลินกำลังหยุดนี่เองครับผมก็ปรากฏว่าทางลานเฟียนะผมก็ได้โผล่เข้ามาทำการโจมตีทางอามิลินชีวอนก่อนที่ทางลานเฟียนะผมจะเป็นคนนำทางทั้ง3คนนั้นเข้าสู่ประตูเวเกตด้วยตัวเองซึ่งมอเรนนะผมก็ลังเลอยู่ว่าเธอนั้นจะทำการทิ้งชีวอนไปหรือไม่แต่สุดท้ายนะครับผมมอเรนนั้นก็ได้ทำการตามพวกเขานั้นเข้าไปในประตูเวเกตและภาพนะครับผมก็จะตัดย้อนกลับมาเมื่อประมาณ 3,000 ปีที่แล้วลิวสเทลินซึ่งเขานะครับผมก็คือมังกรรุ่นก่อนนั่นเองกำลังพูดคุยกับทางอิชมาเอลที่ได้โดนจับตัวมาซึ่งดูเหมือนกับว่าทั้งคู่นะผมจะเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนอิชมาเอลนะผมได้ขอร้องให้ลิวส์นั้นทำการฆ่าเขาซะแทนที่จะเป็นการพันธนาการของเขาเอาไว้นับพันปีแต่ทางลิวส์ผมก็ได้ปฏิเสธเนื่องจากว่าการฆ่าทางอิชมาเอลนั้นจะทำให้อิชมาเอลนั้นไปเกิดใหม่จึงตัดสินใจในผลที่ทำการผนึกเขาไว้แทนและในไทม์ไลน์ปัจจุบันนะครับผมทางแรนมอเรนลานมันดาโกลันลานเฟียพวกเขานะผมก็ได้เข้าสู่เวเกตมาโดยทางลานเฟียนั้นผมเป็นผู้นำทางแต่ไม่นานหลังจากนั้นนะผมลานเฟียนั้นก็ทำการส่งมอเรนแล้วก็ทางลานมันดาโกลันนะมายังบริเวณชายฝั่งอะไรบางอย่างที่พวกเขานั้นไม่สามารถระบุได้ซึ่งทางลานเฟียนะผมก็ได้บอกไว้ว่าทั้งคู่นั้นจะเป็นตัวถ่วงก่อนที่ผมจะนำทางพี่แรนนั้นต่อไป ส่วนทางมอเรนและก็ทางพี่ลานมันดาโกลันนะผมที่ได้โดนไล่ออกมาจากเวเกตแล้วเนี่ยนะพวกเขานั้นก็กำลังเดินเล่นอยู่ริมน้ำซึ่งทางพี่รานนะผมก็ขอให้มอเรนนะทำการผูกสัมพันธ์กับเขาอีกครั้งหนึ่งซึ่งทางมอเรนนะผมก็ยอมตกลงโดยก่อนหน้านี้นะผมทางมอเรนนะก็บอกกับทางลานมันดาโกลันไปว่าเหตุผลที่เธอน่ะได้ทำการตัดการผูกสัมพันธ์กับทางรานมันดาโกลันนะก็เป็นเพราะว่าเธอน่ะไม่คู่ควรกับทางลานแต่ทางมอเรนนะผมก็ได้ยอมรับไปว่าพี่ลานนั่นก็เปรียบเสมือนกับอีกครึ่งหนึ่งของเธอหลังจากนั้นเองก็ผมทั้งคู่นั้นก็ทำการผูกสัมพันธ์กันใหม่อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ทางลานเฟียนะผมได้พาพี่แรนมาที่เมืองฟาร์มได้แล้วลานเฟียนะก็ได้ไปพบกับทางอิชมาเอลซึ่งทางลานเฟียนะผมก็ได้เปิดเผยต่อทางอิชมาเอลไปว่าเธอน่ะเป็นคนพาแรนมาเองและตอนนี้แรนก็อยู่ที่นี่แล้วซึ่งทางอิชมาเอลนะผมตกใจไปเดี๋ยวมากและก็ได้บอกว่าตอนนี้พวกเรานั้นยังไม่พร้อมแต่ทางลานเฟียนะผมก็ได้ยืนยันว่าพี่แรนนั่นนะพร้อมแล้วและพี่แรนจะต้องเลือกเข้าข้างฝ่ายเราอย่างแน่นอนจากนั้นเองผลทางลานเฟียนะก็ได้มาพบกับทางเบลดามอนซึ่งทางเบลดามอนนะครับผมหากใครจำได้ก็คือคนที่ทำการขายคำทำนายนะครับผมอันนึงให้แก่ทางมอเรนในตอนแรกนั่นแหละครับผมซึ่งทางลานเฟียนะขอให้ทางเบลดามอนนั้นทำการไปปล่อยผนึกของเหล่าผู้ล่าแสงนะครับผมลงไปในทะเลซึ่งตอนแรกผมทางเบลดามอนนั้นก็ได้ปฏิเสธเพราะว่าตอนแรกเขาก็ไม่รู้นะผมว่านั้นเป็นผนึกของผู้ล่าแสงและเหตุผลที่เขาปฏิเสธก็เพราะว่าจนกว่าที่เขานั้นจะสามารถงมหามาได้นี่โคตรนานเลยแต่ทางลานเฟียนะผมก็ทำการเสนอเงินนะผมให้แก่ทางเบลดามอนจะทำให้เขานั้นยอมและในจังหวะเดียวกันนี่เองผมก็ปรากฏว่าเหล่ากองทัพเสื้อคลุมขาวแล้วครับผมพวกเขาได้รับแจ้งว่าเมืองฟานนั้นได้ถูกบุกโจมตีโดยชาวชอนชานซึ่งทางเจ้าเมืองนะครับผมก็ได้ทำการส่งสารนะผมไปยังประเทศต่างๆมากมายเพื่อขอกำลังเสริมแต่ก็ไม่มีใครสนใจเลยและดูเหมือนกับว่ากองกำลังเสื้อคลุมขาวนะครับผมจะเป็นกองกำลังเดียวที่ทำการบุกเข้ามาที่เมืองฟานเพื่อทำการช่วยเหลือนั่นเองโดยกองกำลังเสื้อคลุมขาวนะผมได้รวมตัวกันบุกไปที่ประตูและในจังหวะเดียวกันนี่เองครับผมเหล่าเพอร์ลินและรวมไปถึงคณะเพื่อนๆของทางอเวนด้านะครับผมก็ได้มาถึงที่เมืองฟานด้วยเช่นเดียวกันพวกเขานะผมก็บังเอิญเห็นกองทัพเสื้อคลุมขาวผมบุกเข้าไปยังประตูเมืองพอดีดังนั้นเองครับผมพวกเขานั้นก็เลยหมายที่จะทำการเข้าไปด้วยและเมื่อการทีที่กองทัพเสื้อคลุมขาวบุกนี่เองครับผมทางเอเกรนและรวมไปถึงเหล่าดามาเนะคนอื่นๆนะผมก็ได้ถูกเรียกตัวให้ไปที่หอคอยเพื่อทำการโจมตีใส่ทางกองทัพเสื้อคลุมขาวและในช่วงเวลานี้เองผมทางในนี้ที่ได้ทำการจับตัวซูทดำคนหนึ่งนั้นเธอนะครับผมก็ได้ทำการปลอมตัวเป็นชาวชอนชันนั่นเองและเตรียมนะผมที่จะพาซูทดำที่ได้ถูกใส่ปลอกคอนะครับผมขึ้นไปบนหอคอยเพื่อทำการช่วยเอเกรนและในระหว่างที่ทางในนี้นะผมที่ได้ปลอมตัวสเลกับทางเอแลนนะครับผมปรากฏว่าพวกในนี้ยังไม่ทันได้ไปถึงไหนเลยผมพวกเธอก็ได้ถูกโจมตีก่อนดามาเน่ของทางในนี้นะผมได้ตายลงส่วนทางเอเลนนะผมได้รับบาดเจ็บที่ขาซึ่งทางในนี้นะผมก็ได้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็ทำการพยุงเธอนั้นไปที่หอคอยและประจวบเหมาะกับทางกลุ่มของพี่เพอร์ลีนะผมก็ได้บังเอิญพบกับกลุ่มของพี่โลเอาเข้าซึ่งทางพี่โลเอานะผมก็ได้มาพร้อมกับอิงทาซึ่งทางอิงทานะผมก็บอกไปว่าตอนนี้พวกเขานั้นสามารถขโมยแตรแห่งวาเรียมาได้แล้วและประจวบเหมาะกับทางพี่เพอร์ลินนะผมก็บอกไปว่าแตรแห่งวาเรียนั้นจำเป็นที่ต้องนำไปให้แรนแต่ทางโลเอาและคนอื่นๆนะผมตัดสินใจที่จะไปทำการช่วยเอเกรนก่อนโดยได้บอกไปว่าแตรแห่งวาเรียนี้นั้นนะมีความสามารถในการเรียกจิตวิญญาณแห่งวีรชนในยุคก่อนลงไปได้และเหล่าวีรชนในยุคนี้ล่ะจะช่วยอย่างไรดังนั้นนะผมอิงตานั้นจะได้ตัดสินใจนะผมที่ได้ไปทำการช่วยเอเกรนก่อนซึ่งพวกของทางในนี้เพอร์ลินแล้วก็ทางโลเอานะครับผมกองทัพของเขานั้นจะต้องปะทะกับกองทัพของชาวชอนชันซึ่งก็ปรากฏว่าทางอิงตานะผมก็ได้ตายในสนามรบในครั้งนี้จังหวะนั่นเองครับผมก็ปรากฏว่า ทางหลอดสูงสุดทูลักนะครับผมที่เขานั้นรู้ว่าแตรแห่งวาเลียได้หายไปแล้วเขานั้นจะได้ทำการสั่งลูกน้องนั้นให้ไปตามหาแต่ในจังหวะนั้นเองครับผมทางพี่แรนนั้นก็ได้ปรากฏตัวต่อหน้าหลอดทูลักซึ่งทางพี่แรนนะผมก็ทำการใช้พลังของเขาทำการฆ่าทุกคนได้ในทีเดียวเลยทีเดียวจังหวะนั้นเองครับผมตัดภาพมาที่ทางอิชมาเอลนะครับผมอิชมาเอลนั้นได้เพิ่มการพูดคุยกับทางฟารันเฟนซึ่งเขานะครับผมก็รู้ว่าตอนนี้นะทางลานเฟียนั้นได้ทรยศไปแล้วโดยทางอิชมาเอลนะผมได้ไปขอให้ทางฟารันเฟนนั้นไปทำการเกลี้ยกล่อมแมทโคทันหน่อยเพราะเขารู้ว่าแมทโคทันนั่นนะจะเป็นคนทำการฆ่าพี่แรนด้วยมีดตาคำทำนายของทางมินเมื่อนั้นเองผมทางฟารันเฟนนะผมจะได้มาพบกับทางแมทโคทันแล้วก็ทำการวางมีดนะครับผมที่แมทโคทันนะผมได้เคยขโมยมาก่อนหน้านี้ในเมืองลางนั่นเองซึ่งมีดนี้ผมก็ทำให้แมทนั้นเปลี่ยนไปอีกคนหนึ่งเลยทีเดียวแต่ทางแมทนะผมก็พยายามหลบเลี่ยงนะผมไม่ทำการสัมผัสมีดนี้เมื่อนั้นเองผมทางฟารันเฟนนะจะได้ทำการขังแมทนะครับผมพร้อมกับมีดไว้ในห้องเลยเผื่อว่าแมทนะครับผมจะยอมทำการจับมีดขึ้นมาส่วนทางอิชมาเอลนะผมก็ได้มุ่งหน้าไปหาทางเลดี้ซูลอสซึ่งทางเลดี้ซูลอสนะผมก็ได้แจ้งกับทางอิชมาเอลไปว่าตอนนี้นั่นนะทางทูรักนั้นได้ตายแล้วและรวมไปถึงทางแตแห่งวาเลียนั้นก็ได้ถูกขโมยไปด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นทางอิชมาเอลนะผมจึงเสนอให้ทางเลดี้ซูลอสกับทางลูกน้องนะไปรออยู่นอกชายฝั่งและเตรียมใช้ดามาเนสในการควบคุมมังกรและตัดภาพมาที่ทางเอเกรนนะครับผมเอเกรนนั้นได้ถูกบังคับโดยทางเลนนาให้ทำการโจมตีใส่เหล่ากองทัพเสื้อคลุมขาวและดูเหมือนกับว่าทางเอเกรนนะผมจะไม่ยอมทางเลนนานะผมก็เตรียมที่ทำการลงโทษทางเอเกรนแต่ก็ปรากฏว่านะครับผมหอคอยนั้นก็ได้ทำการถูกโจมตีในทันทีทางดามาเนสรวมถึงทางซูดดาวนะผมได้ตายลงก็เหลือแต่ทางเอเกรนนะผมกับทางเลนนาที่รอดชีวิตมาได้และเมื่อเหล่าดามาเนสได้ตายลงนี่เองครับผมทางปลอกคอของดามาเนสนั้นก็ได้หลุดไปด้วยทางเอเกรนนะผมจะได้ทำการใส่ปลอกคอดามาเนสนั้นให้แก่ทางเลนนาแล้วก็ทำการทรมานเลนนานะผมบังคับให้เลนนานั้นทำการปล่อยเธอซึ่งเลนนาผมก็ได้กลัวตายนะผมก็ได้ทำการปลดปล่อยทางเอเกรนนั้นให้เป็นอิสระจากปลอกคอนั่นเองแต่ว่าทางเอเกรนนะผมก็ได้ทำการฆ่าทางเลนนาอยู่ดีซึ่งทางพี่แรนนะผมก็ได้มาถึงหอคอยและพบกับเอเกรนอีกครั้งหนึ่งก็ได้พบว่าตอนนี้ครับผมเอเกรนนั้นยังมีชีวิตอยู่และทางพี่แรนนะผมก็ยังมีชีวิตอยู่เช่นเดียวกันตัดภาพมาที่พี่แมทนะครับผมตอนนี้พี่แมทที่ได้ถูกขังกับมีดนั้นเขานะผมก็ได้นึกอะไรดีๆขึ้นมาได้เขานะผมก็ได้ทำการดัดแปลงมีดนะครับผมโดยที่ไม่ต้องการสัมผัสโดยให้มีดนะครับผมมาพันเป็นหอกของเขาแทนและซึ่งหลังจากที่ทางพี่แมทนะผมได้ทำการเปลี่ยนมีดให้กลายเป็นหอกนี่เองครับผมทางพี่แมทนะผมก็ทำการใช้มีดนี้ทำการทำลายประตูแล้วก็หลบหนีออกมาได้พี่แมทนะครับผมได้ไปพบเจอกับทางเพอร์รินโดยตอนนี้ผมทางเพอร์รินก็ได้บอกให้พี่แมทไปว่าพวกเรานั้นจะเป็นที่ต้องนำแตรแห่งวาเลียไปให้ทางแรนแต่ตอนนี้ผมสงครามระหว่างชาวชอนชันกับเราพี่น้องชุดคลุมขาวนะผมก็ได้ดูเดือดเป็นอย่างมากแต่ในขณะที่ทำการต่อสู้นี้เองครับผมก็ปรากฏว่าทางเพอร์ลินนะผมก็ได้ถูกโจมตีทางบอลดาผู้อริเก่าของเขานั่นเองครับผมแต่ทางหมาของพี่เพอร์ลินนะผมก็ได้ทำการกระโดดมาช่วยทางพี่เพอร์ลินเอาไว้แต่ทางหมาของทางเพอร์ลินนะผมก็ได้ถูกฆ่าตายโดยผู้บัญชาการกองทัพเสื้อคลุมขาวนะผมนั่นคือทางจีโอแฟรมเพอร์ลินนะผมที่เครียดแค้นที่เห็นหมาตัวเองนั้นโดนฆ่าจึงได้ไปทำการฆ่าจีโอแฟรมต่อโดยตอนนี้ครับผมพี่แมทนั้นได้ถูกมอบหมายนะครับผมให้นำแตรแห่งวาเลียนั้นไปให้ทางพี่แรนที่หอคอยแต่ในขณะที่พี่แมทนะครับผมกำลังมุ่งหน้าไปที่หอคอยนี่เองก็ปรากฏว่าได้มีทหารชาวชันจำนวนมากนะครับผมทำการขวางทางเขาไว้พี่แมทไม่มีทางเลือกนะครับผมจะได้ทำการเป่าแตรแห่งวาเรียและทำการเรียกจิตวิญญาณวีรชนจากยุค ก่อนๆนะครับผมมาทำการต่อสู้ร่วมกับทางพี่แมทและทำการช่วยพี่แมทนะผมในการจัดการกับชาวชอนชันไปได้ในจังหวะนั้นเองครับผมที่หอคอยนั้นทางอิชมาเอลนั้นก็ทำการบุกโจมตีทางพี่แรนซึ่งพี่แรนนะผมก็ตีที่ทำการตอบโต้ทางอิชมาเอลแต่ก็ปรากฏว่าทางเลดี้ซูลอสนะครับผมที่ได้รับคำสั่งจากทางอิชมาเอลที่กำลังประจำกองเรืออยู่นอกชายฝั่งนั้นก็ทำการใช้พลังของเหล่าดามาเนะนะผมทำให้พี่แรนนั้นไม่สามารถใช้พลังได้และในจังหวะนั้นเองพี่แมทนั้นก็ได้พุ่งเข้ามาช่วยทางพี่แรนเอาไว้ในทันทีเมื่อพี่แมทเนี่ยผมเห็นว่าพี่แรนนั้นกำลังจะเสียท่ากับทางอิชมาเอลนะผมจึงทำการปาหอกของเขาใส่ทางอิชมาเอลแต่ก็ปรากฏว่าหอกนะผมได้ทำการทะลุอิชมาเอลแล้วก็ทำการแทงใส่พี่แรนซึ่งพี่แมทนะครับผมก็ได้มุ่งเข้าไปหาทางพี่แรนและบอกว่าเขานั้นขอโทษเขานั้นไม่ได้ตั้งใจและในจังหวะที่ทางอิชมาเอลกำลังจะปิดฉากทางมังกรอย่างทางพี่แรนนี่เองครับผมทางเอเกนนั้นก็ได้ทำการลุกขึ้นมาทำการเผชิญหน้ากับทางอิชมาเอลด้วยการเปิดเกราะนะครับผมต้านทานพลังโจมตีของทางอิชมาเอลเอาไว้และเป็นจังหวะที่ทางไนนีฟเอแลนแล้วก็ทางเพอร์ลินนะครับผมก็ได้มาช่วยทางพี่แรนเอาไว้ในทันทีเอแลนนะผมได้ทำการใช้วิชาของเธอนั้นในการรักษาทางพี่แรนเอาไว้ส่วนทางเพอร์ลินนะผมก็ทำการช่วยเอเกรนในการต้านทานการโจมตีของทางอิชมาเอลตัดภาพมาที่ทางมอเรนนะครับผมมอเรนกับทางพี่ลามาดากุลันนะก็ได้เดินเลาะชายฝั่งมาเรื่อยๆพวกเขานะผมก็ได้เห็นหอคอยของเมืองฟาร์มและมอเรนก็รู้นะผมว่าตอนนี้นะพี่แรนกำลังสู้อยู่บนหอคอยและเธอนั้นก็เข้าใจแล้วว่าทำไมทางลานเฟียนั้นถึงได้ทำการส่งพวกเธอนั้นมาที่นอกชายฝั่งเพราะว่าต้องการที่จะให้ทางมอเรนนะผมทำการจมเรือของชาวชอนชันนั่นเองซึ่งมอเรนนะผมก็ได้จัดให้ตามคำขอเลยแต่ในจังหวะนั้นเองผมก็ได้มีชาวชอนชันจำนวนหนึ่งนะผมที่ได้ทำการพุ่งเข้ามาโจมตีทางมอเรนกับทางพี่ลานมาดาโกลันพี่ลานนะผมได้ไปจัดการกับชาวชอนชันที่บุกมาทางบกนะครับผมส่วนทางมอเรนนั้นก็ทำการไล่วิชาของเธอทำการเป็นเปลวไฟนะผมไปทำการจมเรือของทางเลดี้ซูลอสและเมื่อกองเรือของทางเลดี้ซูลอสนั้นนะผมได้ถูกจมโดยทางมอเรนนี่เองก็ปรากฏว่าพลังดามาเนะนะผมที่ทำการควบคุมพลังของพี่แลนเอาไว้นั้นก็ได้ถูกปลดปล่อยแล้วพี่แลนนะผมสามารถใช้พลังได้อีกครั้งหนึ่งพี่แลนนะผมได้ทำการใช้พลังของเขาในการพุ่งเข้าโจมตีนะผมแทงใส่ทางอิชมาเอลได้ซึ่งทางพี่แลนนะครับผมสุดท้ายแล้วก็สามารถทำการฆ่าอิชมาเอลได้จริงๆและเมื่อมอเรนนะผมที่อยู่นอกชายฝั่งเห็นว่ามันได้จังหวะแล้วนั้นมอเรนนะผมจึงได้ทำการสร้างมังกรไฟขึ้นมาซึ่งการสร้างมังกรไฟนี่เองครับผมมันก็ถือว่าเป็นการประกาศแล้วว่าทางพี่แรนนะก็คือมังกรเกิดใหม่ตามคำทำนายนั่นเองซึ่งทางพี่แรนนะครับผมก็ได้เป็นมังกรเกิดใหม่ท่ามกลางเสียงเฮของเหล่าประชาชนซึ่งทางลานเฟียนะผมเธอนั้นนะก็ช่วยพี่แลนมาโดยตลอดเธอนะผมก็ดีใจเป็นอย่างมากที่ทางพี่แรนนั้นชนะแต่ทางในจังหวะที่ทางลานเฟียนะผมได้กลับมาที่ห้องนี้เองก็ปรากฏว่าทางลานเฟียนะผมก็ได้พบเจอกับผู้ล่าแสงอีกคนหนึ่งที่ได้ถูกปลุกขึ้นมาโดยก่อนหน้านี้ผมทางลานเฟียนั้นได้เชื่อว่าคนที่ได้โดนปลุกขึ้นมาโดยทางอิชมาเอลนั้นมีแค่เธอซึ่งคนที่อยู่ต่อหน้าลานเฟียนะผมนั่นก็คือผู้ล่าแสงมอร์เกเดียนนะครับผมได้บอกไปว่าอิชมาเอลนั้นได้ทำการปลดปล่อยพวกเธอออกมาเพราะว่าทางอิชมาเอลนั้นไม่เชื่อใจทางลานเฟียและมอร์เกเดียนนะผมก็ได้บอกไปว่าทางลานเฟียกับทางอิชมาเอลนั้นได้ล้มเหลวมากเพราะว่าพวกเธอนั้นได้ไปผูกสัมพันธ์กับทางมังกรเกิดใหม่มากจนเกินไปและในตอนนี้ทางเธอหรือคือทางมอร์เกเลียนกับเหล่าผู้ละแสงคนอื่นๆนะผมจะดำเนินการเรื่องที่เหลือเองก่อนที่ทางมอร์เกเลียนนะผมจะได้จากไปและซึ่งทางลานเฟียนะผมทันทีที่เห็นมอร์เกเลียนและรู้ว่าได้มีผู้ล่าแสงคนอื่นๆได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วนั้นเธอนะผมก็ขออวยพรให้พี่แลนนั้นโชคดี donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยนะครับช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ
Take a cup of kindness yet for auld lang syne.